แล้ววิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่เราจะมาแชร์ในเรื่องของการสวดพระคาถาชินบัญชร ตัวเนี่ยเจอมากับตัวเอง แล้วรู้สึกว่าถ้าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น คงไม่มีโอกาสได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว เมื่อปีพ.ศ. 2561 นะคะ อันนี้ เป็น วันนั้นเราขับรถออกจาก กรุงเทพ ไปแถวบางบัวทอง ถ้าเกิดใครเคยไปจะรู้ว่าถนนเนี่ย เลนเนี่ยเป็น 16 เลนนะ มุ่งหน้าไปทางบางบัวทอง แล้วก็ เราก็ขับรถขับไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ ทีนี้เนี่ย ก็เห็นรถพ่วง 18 ล้อ มีพ่วงอยู่ข้างหลังด้วย พ่วงข้างหลังเนี่ยมันก็ว่างเนาะเปล่าว่างเปล่า แต่ว่า คือรถพ่วงเนี่ยมันเหล็กทั้งคันข้างหน้าแล้วก็พ่วงข้างหลัง ทีนี้เนี่ยคนขับก็เหมือนกับ ก็ขับของเขาเราก็รู้สึกว่ามันก็ดูเร็วๆนะ ดูแบบผิดปกติเราคิดว่าเราส่วนตัวเราก็มีความระมัดระวังอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว แต่รถเราเนี่ยซึ่งมันเป็นรถเล็กเป็นอีโคคาร์รถเล็กก็ขับไปปกติคิดว่าแหละเราไม่น่าตามหลังหรือว่าไม่น่าเดินไม่น่า ไปตามเขาหรือว่าไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้เพราะมันรู้สึกแปลกๆเสร็จแล้วทีนี้ก็เลยขับแซงไป เพื่อที่จะให้มันพ้นรถคันนี้ไป โอเคพอขับไปปุ๊บ ไอ้ดันรถคันนี้มันก็ดันตามเรามาทัน เพราะว่าถนนเนี่ยรถมันเริ่มติดละข้างหน้าก็ติดข้างหน้าก็เป็นรถเก๋งสีแดง ติด เราก็ไม่มีที่ไปเนาะเลนนี้ก็เริ่มติดตรงนี้ก็เริ่มชะลอแล้วแต่ว่ายังมีที่พอที่แบบ 4-5 คัน ที่จะเป็นพื้นที่เว้นระยะนะของรถเก๋งอะ 4-5 คันนะ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นช่วงรถที่แบบเริ่มทยอยมาแต่ยังวิ่งเร็วกันอยู่ แล้วทีนี้เนี่ยไอ้รถพ่วงเนี่ยมันก็เริ่มตามมาอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นซึ่งมันเร็วมาก ทีนี้เราก็ขับไปพอรถเริ่มติดปุ๊บเราก็ชะลอ ชะลอเสร็จปุ๊บแต่ไอ้รถพ่วงที่มันอยู่ข้างหลังเราที่มันตามเรามาทันอ่ะ มันกลับมีความเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ชะลอวะตอนนี้เราชะลอแล้วแต่เขาอะยังไม่ชะลอ แล้ว สิ่งที่มันรวดเร็วมากขึ้นมันก็เกิดขึ้น คือ เราขับไปปุ๊บเราชะลอจนเราแทบจะชนกับไอ้รถเก๋งคันหน้า เราหยุดแล้วอะแต่รถข้างหลังอะมันไม่หยุดแล้วมันเป็นรถพ่วงด้วย เสร็จแล้วทีนี้เราก็เลยบีบแตรข้างหน้าเพื่อให้มันได้ยินแต่ว่าไอ้รถพ่วงคันนั้นที่มันตามเรามามันไม่ได้ยินลักษณะของมันคือมันมาแบบว่ามันไม่แตะเบรกอะ แล้วมันเป็นช่วงที่แบบเร็วมาก ทีนี้เนี่ยวันนั้นจะเกิดอะไรขึ้น พอดีว่ามันมีรถเก๋งไม่ใช่รถเก๋งรถกระบะคันสีขาว เราก็ไม่ทันมองนะแต่เหมือนกับว่าในช่วงจังหวะที่รถมันกำลังวิ่งกันอยู่อย่างเงี้ยด้วยความที่กระบะคันนั้นน่ะเราคิดว่าเขาคงจะ มีประสบการณ์เยอะแล้วมองมุมออกว่าถ้าเขาไม่บีบแตรช่วยเราอ่ะ มันมีโอกาสที่จะอัดก๊อปปี้ตรงนั้นแหละ เพราะว่าระยะ และความเร็วกับระยะรถเนี่ยมันบ่งบอกแล้ว จริงๆอ่ะอยากจะบอกอ่ะคืออยากจะรู้ว่าคนคนนั้นเป็นใครนะ กระบะสีขาวที่ช่วยเราอ่ะฝั่งเนี่ย คันนั้นอ่ะเขาบีบแตรไล่ไอ้เพราะว่าแตรเขาอ่ะมันก็จะดังกว่าใช่ไหม แล้วแตรรถกระบะ พอเขาบีบแตรไล่อ่ะเท่านั้นน่ะเชื่อไหมว่าไอ้รถพ่วงที่มันตามหลังเรามา หักหัวออกแบบฟุบ แบบเรา มันเหมือนกับว่า เขาเพิ่งเห็นแล้วพอเขาหักหัวออกเท่านั้นแหละเขาก็ชะลอได้หักหัวออกปุ๊บชะลอได้เหมือนกับว่าแล้วหน้าแบบสลึมสลือแบบ ไม่ได้นอนหรือเพิ่งตื่นหรือเมายาอะไรก็ไม่รู้อ่ะเขาโบกมือหรือแบบว่าโบกมือแบบข้างรถอะหันมามองเราอย่างเงี้ยแล้วก็โบกมือว่าแบบขอโทษขอโทษขอโทษอย่างเงี้ย โอ้เราคิดในใจเลยถ้าวันนั้นนะไม่ได้กระบะคันที่เขามาช่วยเราบีบแตรนะ มันไม่ตื่นอ่ะพอมันไม่ตื่นปุ๊บอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ พอ เชื่อไหมตอนนั้นรู้สึกแบบวุบเข้ามาในใจเลย ตอนนั้นก่อนออกจากบ้านมาฉันสวดพระคาถาชินบัญชร ฉันสวดพระคาถาชินบัญชรมาฉันมีความรู้สึกว่าแบบ วันนั้นน่ะ เกือบไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ แต่กระบะสีขาวคันนั้นน่ะ เมื่อปีประมาณปีพ.ศ. 2561 หรือปี 60 เนี่ยแหละ อยากจะขอบคุณจริงๆถ้าเกิดว่าวันนั้นน่ะกระบะไม่ช่วย คงไม่มีชีวิตอยู่มาถึงตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครรู้แล้ววิดีโอเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปอ่ะ ก็ ปรากฏตัวหน่อยนะคะ เส้นบางบัวทองอ่ะ อยากขอบคุณเนี่ยยกมือไหว้เลยขอบคุณนะคะที่แบบ เพราะว่าคุณอะมองมุมออกณตอนนั้นน่ะมันไม่มีใครช่วยเราเลยนะ แล้วเราก็เหมือนกับว่าเราก็ไม่อยู่ในเราอยู่ในสภาวะที่แบบเรา ช่วยตัวเองไม่ได้แล้ว เรารอเหมือนรอความตายอะเอาง่ายๆเลยเพราะว่าเขาไม่หยุด แต่ด้วยความที่ว่ามันมากระบะมาบีบแตรแล้วก็หักหัวออกเนี่ย 4-5 คันของรถเนี่ยมันเลยยังมีเวลาที่ให้ รถพ่วงคันนั้นน่ะได้ชะลอ ถ้าวิดีโอนี้เผยแพร่ออกไปก็ใครเป็นกระบะคันสีขาวนั้นน่ะก็ แจ้งหน่อยละกันอยากทราบจริงๆว่าคนเป็นใครนะคะเรามีบุญร่วมกันถือว่า มีบุญร่วมกัน ก็อยากจะทำความรู้จัก อยากจะแสดงความรู้จักแล้วก็อยากแสดงความขอบคุณขอบพระคุณที่ด้วยสติปัญญาของท่านน่ะทำให้เรารอดมาจนถึงทุกวันนี้ นะคะขอบคุณจริงๆ